หลายคนอาจจะไม่ทันเกมนี้ในคอมนะครับ อันนี้เป็นฝีมือของคนไทยเนาะ เกมย่างเนื้อนะครับ สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ แต่ก่อนไปเล่นเนี่ย ให้เรามาตั้งค่าเกมก่อน เพราะตัวนี้จะมีให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับ ตัวเกมไม่มีภาษาไทยนะ ใครที่จะเล่นกับเพื่อนให้มาโหมดออนไลน์ บนสุดจะเป็นการสุ่มเล่นกับผู้เล่นอื่นนะครับ ตรงกลางจะเป็นการสร้างห้อง เมนูที่สามจะเป็นการเข้าร่วมห้องนะครับ ใครที่จะสร้างห้องกดตรงกลางเนาะ ตรงเลขสามเนี่ย สี่ ห้า อะไรเนี่ย คืออุณหภูมิของเตานะครับ อ่า ข้างบนเห็น พาสเวิร์ดไหมครับ สองศูนย์เก้าสองศูนย์ เอาตรงนั้นแหละให้เพื่อนใส่ตรงเมนูที่สามนะครับ ผู้เล่นสูงสุด สี่ คนนะครับ แต่เราสามารถกดเริ่มได้เลยนะครับ สองคนก็เล่นได้ อ่ะ เข้ามาละ คนสร้างห้องก็กดเริ่มเลยนะครับ start เกมจะจำกัดเวลาในการเล่นนะครับ ใครสะสมแต้มได้เยอะสุดก็ชนะไป เนี่ยเราก็ลากมาของเราใช่ไหม อันนี้อีกจอหนึ่งนะครับ พยายามอย่าให้มันไหม้ พลิกไป พอได้ที่แล้วเราก็เอา เราก็มากินนะครับ ไม่ เราไม่ได้คะแนน แต่ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คืออีกจอหนึ่งของผมย่างใช่ไหม แต่เราสามารถแย่งมาได้ แย่งมากินได้นะครับ อันนี้มันยังไม่สุก เราก็เลยไม่ได้แต้ม เราก็แย่งมานะครับ เขาก็แย่งเราได้เหมือนกันนะ แย่งมาก็แย่งกลับนะครับ หรือเอาทั้งคู่เลยก็ได้ จะลงเยอะๆก็ได้นะ ถ้ากลับทัน ถ้าไม่เราก็ติดลบด้วยนะ อันนี้คือโหมดออนไลน์นะครับ สามารถเล่นด้วยกันได้สูงสุด สี่ คน แล้วก็แย่งเนื้อกันได้ด้วย แล้วก็ตัวเกมมีโหมดความท้าทายเราเล่นนะครับ อันนี้จะเป็นการเล่นคนเดียว ใช้เหรียญในการเล่นเกมนี่แหละมาปลดล็อกนะครับ มีอันดับด้วยนะ คนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ แต่นี้เขายังไม่ได้ตั้งชื่อ แล้วก็มีเล่นคนเดียวนะครับ เล่นคนเดียวจะไม่จำกัดเวลา สามารถย่างได้เรื่อยๆนะครับ ไม่จำกัดเวลา ปรับความร้อนของเตาได้ แล้วก็จะมีการสะสมวัวด้วยนะครับ เอาแต้มที่เราเล่นนี่แหละมาสุ่มเหมือนเป็นสุ่ม figure นะครับ figure วัวร้านค้าก็จะเป็นเกี่ยวกับการเติมเงินนะครับ ใครชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นก็ได้ ชวนเพื่อนมาย่างเนื้อกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า